ค่ะก็ ที่ลงละครครั้งนี้ในรอบ 9 ปีนะคะ ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นกังวลตั้งแต่เริ่มถ่ายละครแล้วนะคะ เพราะว่าบทหนักมากท้าทายมากๆนะคะ แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าบทนี้มัน รู้สึกว่าทำให้เรามีแรงกระตุ้นในการที่อยากจะเล่นละครอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นทางดราม่าด้วยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะขอบคุณจริงๆนะคะ แฟนคลับแล้วก็แฟนละครที่เคยติดตามเรามานะคะ พอรู้ว่าลงละครปุ๊บทุกคนก็ให้กำลังใจตลอดเลย แม้ว่าเรื่องนี้จะถ่ายทำค่อนข้างนานเนาะ เพราะว่ามันมีช่วงหยุดโควิดนะคะแต่ว่าคนก็ยังให้กำลังใจก็จะมีถามว่าจะอ่อนหรือยัง
ค่ะ
จะอ่อนหรือยัง เอาสักทีไหมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ค่ะ
ก็
พอถึงตอนนี้ก็หลายคนก็แบบว่าพร้อมบอกว่ารอดูหน้าจอแล้วจ้า ก็รู้สึกมีกำลังใจค่ะ
มันต้องเลือกบทยังไงบ้างเลือกบทยังไงบ้างในการกลับมา
ในส่วนของบท มันห้ำหั่นกับพี่กวางแบบหนักมากเลย
ต้องเลือกบท
ในบทเนี่ยมันคือโดยตัวมันตัวใบสีเนี่ยนะคะ ความตัวของเขาเองก็ลำบากอยู่แล้วเกิดมาก็เหมือนมีชะตากรรมหนักๆเยอะอะค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่ชีวิตที่อยู่มาก็หนักหนีเสือปะจระเข้เพื่อให้ตัวเองรอดตลอด พอหนีไปนึกว่าจะได้ดีแล้ว ไปเจอกับพี่กวาง
อ่า
ซึ่ง ความหวังของเราจากที่คิดว่าเขาแบบดีจังเลยเราได้ใบบุญมาพึ่งพาแล้วก็กลายเป็นว่าเฮ้ยต้องไปเจออะไรอีกสาหัสมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปแบบพบรักครั้งแรก ก็เจออะไรที่คาดไม่ถึงอีกทำให้เราต้องอดทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าในยุคนั้นที่เล่นนะคะเราเป็นผู้หญิงเนี่ยเราไม่มีหนทางทางเลือกอื่นนะคะจำเป็นที่จะต้องต่อสู้กับอุปสรรค
เออ
ก็เลยทำให้จอยชอบบทละครนี้เพราะว่า ในความที่เนื้อแท้เป็นคนดีอะแต่พอถึงจุดหนึ่งที่มันโดนอะไรกระทำมากๆเนี่ยบางครั้งเราก็ต้องการ คนที่พึ่งพิงทางใจ เพราะฉะนั้นตัวละครมันต้องต่อสู้กับความถูกต้อง กับความปลอดภัยทางจิตใจอะไรเงี้ยมันก็เลยแต่ต้องมีเหตุที่ต้องไปเจอกับพี่เขตอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
จริงๆเลือกบทยังไงบ้างคะการกลับมา9 ปีเราต้องเลือกไงให้ถึงจะเอาเรื่องนี้
คือไม่ได้เลือกว่าแบบต้องแบบไหนอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วเวลาที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสเราเนี่ยเรารู้สึกขอบคุณอยู่แล้วแหละไม่ใช่ว่าจะต้องเลือกอะไรขนาดนั้นนะคะเพียงแต่ว่าความที่เราเป็นนักแสดงอ่ะเราจะรู้ตัวเองตั้งแต่เล่นละครมาก็คือถ้าอ่านบทแล้วเรารู้สึกว่า เราเห็นตัวเราในนั้นเลยอ่ะ คืออ่านเรื่องนี้แล้วมันเห็นเราในนั้นตั้งแต่พล็อตอะค่ะ มันก็บอกไม่ถูกอ่ะ มันจะเป็นแนวแบบเหมือน มันมีความรู้สึกบางอย่างอะที่ว่าอ่านปุ๊บเห็นเราเลยแล้วรู้สึกว่าต้องเล่นอะนะคะต้องเล่นตัวนี้แต่ขนาดรู้ตัวแล้วแหละว่าต้องเล่นก็ยังไม่กล้าเล่นก็อย่างที่เคยเสนอข่าวว่าเคยปฏิเสธแล้ว2 ครั้งนะคือโชคดีมากที่พี่เล็กน้อยยัง พูดให้โอกาสเราอยู่แล้วก็ยังบิวให้ความมั่นใจเราว่าเฮ้ยหนูทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยตกลงในครั้งที่3เพราะว่าเราก็รู้สึกว่าถ้าเราไม่เล่นเราคงเสียดายมากเลย
เห็นว่าติดต่อมาเยอะเหมือนกันละคร
ใช่ค่ะต้องขอบคุณจริงๆเพราะว่าติดต่อมาตลอดตั้งแต่เรียนหนังสืออะค่ะที่ยังเรียนไม่จบตอนนั้นจนแบบพี่บางคนก็แบบว่าเมื่อไหร่แกจะเลิกเรียนสักที <laughs> เมื่อไหร่จะเรียนจบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่ก็ต้องตอนนั้นมันต้องแบบบังคับตัวเองว่าต้องเรียนให้จบก่อน พอไม่งั้นพอเรามาเล่นละครอ่ะก็มันก็ทุ่มสุดตัวค่ะถ้ามาเล่นตอนที่เรียนอยู่เรื่องเรียนก็คงจะไม่สำเร็จอะไรเงี้ยเรารู้ตัวเอง
หลายคนก็เลยคิดว่าเราอาจจะหันหลังให้วงการแล้ว
ลาวงการพี่จอย
อ๋อ
เพราะว่าพี่จอยไม่ค่อย
คนเข้าใจแบบนั้น
น้อยนักที่จะรับงานในวงการบันเทิงอย่างอื่นประเภทอื่นด้วย
ใช่ก็ไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นเพราะโดยมองว่าจังหวะชีวิตมันคงจะเป็นไปตามธรรมชาติเองอะค่ะตอนนั้นมันสนใจเรื่องนั้นเรื่องเรียนที่จริงอะตอนแรกจะไปเรียนแค่2ปีไงแล้วมันต่อยอดไปเพราะว่ารอบข้างสนับสนุน ไปสอบได้ก็เลยต้องเรียนต่อพอเรียนต่อก็ต้องทำให้มันสำเร็จก็เลยทำให้ยังไม่ได้ลงละครสักทีแล้วที่จริงอะกลับมาเล่นละครอะด้วยความที่เราก็แบบ อายุมากขึ้นแล้วอะเราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากใช้ชีวิตหนักๆในกองถ่ายแล้วเพราะว่าเราอยากดูแลสุขภาพเรา แต่ว่าพอถึงเวลาก็ไม่รู้ทำไมถึงรับเรื่องที่หนักขนาดนี้เพราะว่าพอมันอ่านแล้ว มันรู้สึกได้อะคือจอยก็ไม่รู้จะอธิบายว่ายังไงนะคะเพราะว่าจอยก็จะใช้วิธีนี้ตลอดในการทำงานคือถ้าอ่านแล้วเห็นตัวเราอะ ก็เล่นซึ่งตอนนั้นนะจริงๆก็มีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจ แต่อ่านเท่าไหร่เราก็คุยกับทางพี่ที่ติดต่อบอกว่าเราแปลกใจมากว่าเราไม่เห็นตัวเราในนั้นเลยเราขอบคุณที่ไว้วางใจเราว่าเหมาะกับบทนี้แต่เราไม่เห็นตัวนั้นจริงๆว่าเป็นเราอะไรเงี้ย
หลังจากนี้จะรับรัวๆเลยไหมคะหลังจากนี้
ก็ดูตาม ความพร้อมสุขภาพสถานการณ์โควิด <laughs> เพราะว่าตอนนี้ที่มีคุยไว้อะค่ะก็คือยังคุยกับเขาว่าจะเปิดกล้องเมื่อไหร่คะสถานการณ์โควิดเราจะมีวิธีปฏิบัติยังไงในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ามีการตรวจแบบนักแสดงตรวจ RT-PCR อะไรอย่างเงี้ยเราก็ยินดีแต่ก็แล้วแต่มาตรการของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าตอนนี้เนื้อหอม
ก็ ถ้าหน้าเนื้อหอมก็ดีนะ <laughs> ก็คิดว่ามีคนยังให้โอกาสอยู่เรื่อยๆดีกว่า
มันอาจจะไม่เหมือนกับที่ผ่านมาเมื่อก่อน
มันเป็นความกลัวของตัวเองมากกว่าเพราะเราก็คิดแบบนี้แหละเราก็คิดว่าเอ้ยจะยังไงจะไปได้ไหมวงการเปลี่ยนไปเยอะไหมทีมงานเหมือนเดิมไหมระบบกล้องถ่ายทำเหมือนเดิมไหมกี่กล้องฉันต้องไปเรียนรู้การใช้ชีวิต
หามุมก็
ไม่แบบว่าแบบอย่างเดิม3กล้องเราก็จะรู้แล้วต้องเล่นจังหวะเล่นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอเข้ามาปุ๊บเรารู้ว่าเราจะลงเรื่องนี้นะเป็นทีมงานที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วแล้วพอพี่บุ๋มประกาศิตเป็นผู้กำกับอ่ะ เราแบบโอเคค่ะเล่นด้วยเลยค่ะ
ความรู้สึกเหมือนละครเรื่องแรกไหมครับ
ความรู้สึก
ตอนนู้นสมัยก่อน
ใช่ก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันนะเหมือนแบบว่ากลับมาลงละครเรื่องแรกเรารู้ว่าพี่เล็กน้อยเนี่ยเราเคยทำงานด้วยกันอยู่แล้วเราก็แล้วพี่เขาให้ความมั่นใจขนาดนั้นแล้วทำให้เราพร้อมแล้วพอเป็นพี่บุ๋มกำกับ เราก็รู้แล้วว่าโอเคพี่เขาแบบ ก็รู้ทางเราเขาจะมีวิธีในการกำกับเราหรือว่าให้กำลังใจเราให้ผ่านไปได้แล้วก็พี่กวางกมลชนกเราไม่เคยเจอเลยเราก็ยังบอกว่าเล่นกับใครคะอะไรอย่างเงี้ยพี่กวางโอเคเล่นเลยเพราะว่าเราก็ติดตามละครพี่เขาอยู่แล้วและยิ่งโอเนี่ย เราก็อยากแบบเฮ้ยสายดราม่ามาเฮ้ยมาเจอกันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยลงตัวไปหมด
มันยากกับการพูดบทยาวๆมั้ย
ค่ะ ก็นั่นน่ะที่ทำให้ตอนแรกไม่กล้าเล่นกลัวไม่ถึงหรือแบบ กลัวพี่เขาคาดหวังไว้ภาพนึงแล้วเราจะไปได้ไหมแต่ว่า ก็มันก็ยากจริงอะ <laughs> คือเวลาถ่ายอะมันจะ เหมือนเมื่อกี้ที่พูดไปนะคะคือเวลาร้องไห้เอาง่ายๆแค่ว่าร้องไห้อะค่ะ ปกติธรรมชาติเรามันก็ต้องมีแบบ
เสียง
สะอื้น อะไรอย่างเงี้ยโดยธรรมชาติอะ แต่อันนี้มันต้องแบบไม่ให้มันออกไปเลยอะเป็นแบบ เศร้ายังไงเสียงก็ไม่ให้ออกเงี้ยค่ะมันก็เลย แรกๆต้องปรับแต่วิธีการปรับก็คือให้เป็นตัวละครตัวนั้น ประมาณนั้นนะคะเราก็เหมือนแบบต้องทำสมาธิว่าเราเป็นใบสีนะเราเป็นอย่างนี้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 นะ ถึงเวลาเล่นก็จะไปได้ค่ะ
จะได้มีโอกาสเห็นพี่จอยเป็นแม่ค้าออนไลน์ไหมคะไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ย
ก็อยากจะไลฟ์สดเดี๋ยวว่าจะเริ่มหัดไลฟ์สด <laughs> ค่ะก็คงไลฟ์สดแบบพบเจอกับ
แฟน
สมาชิกแล้วก็แฟนๆถ้าแฟนๆก็จะแบบไลฟ์อยู่บ้างอะค่ะคุยนู่นคุยนี่ธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ๆคุ้นไหมคะกับการไลฟ์สดแบบมันอาจจะเป็นแบบบางคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องใหม่อะไรเงี้ยมานั่งคุยอะไรเงี้ย
คือที่ผ่านมาจอยก็จะไลฟ์สดกับแฟนเพจของจอยอยู่แล้วไลฟ์มั่งคุยไปคุยมาเอาเล่นกีตาร์ฟังหน่อยก็เล่นมั่งคือธรรมชาติอะค่ะไม่ได้มีการเซตมาก่อนว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับการไลฟ์จะไลฟ์สั้นไลฟ์ยาวคือเหมือนเพื่อนมาเจอกันทางออนไลน์แค่นั้นค่ะ
ถามเรื่องน้ำค่ะไม่เปลี่ยนค่ะหลายคนบอกไม่เปลี่ยนค่ะไงก็อย่างนั้น
แบบสวยสตาร์ฟไว้เป็นนางอายยุคนั้นเลยพี่จอย
โอ้ค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
พี่จอยว่าเปลี่ยนไปไหมดูจากโปสเตอร์พี่จอยว่าพี่จอยเปลี่ยนไปไหม
ฮะ เราก็
เราว่าเราเปลี่ยนไหมคะ
เออ
เราว่า
เปลี่ยนหมดศัลยกรรมเราศัลยกรรม
ก็แล้วแต่มุมมองเนาะตัวเราเราก็รู้ว่าทุกอย่างมันก็ไปตามธรรมชาติอะค่ะแต่ว่าเราก็พยายามดูแลตัวเองอะค่ะเหมือนที่บอกว่า ผลิตภัณฑ์เราอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็จริงก็คือแบบเราก็พยายามที่จะต้องแบบเพราะว่าเราคือพอเป็นคนแพ้ง่ายเนี่ยเราจะไม่ค่อยสามารถที่จะพึ่งพาเทคโนโลยีของหมอได้เพราะว่าเรา อาจจะ แบบเขาเรียกอะไรถ้าฉีดนู่นฉีดนี่อย่างเงี้ยความที่เราแพ้ง่ายเราก็อาจจะพึ่งได้น้อยอ่ะเรา เรายังไม่กล้าอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยต้องหาผลิตภัณฑ์ที่ดูแลผิวเราได้ พวก
แล้วว่าหน้าเราโกงอายุไหมคะ
หน้าเรา
นะโกงอายุไหมคะเออ
สวยโกงอายุอย่างเงี้ยค่ะพี่
อุ้ยอย่างนี้มันจะตอบเองได้ไง <laughs> มันต้องให้คนอื่นมอง
จริงๆ
ค่ะ
อ่ะ
พอสองหน้ารู้สึกว่าพอดูเจนจีราหน้าเรายังเป็นอย่างนี้พอวันนี้เรามาดูหน้าเรายังเป็นบล็อกเดิมอยู่เลยมีแก้มมีตาแปลกๆเหมือนเดิม
ก็ น่าจะเป็นถือว่าเป็นคำชม <laughs> ต้องขอบคุณค่ะ
คนทักบ่อยไหมครับผม
เออ
ก็มีคนทักอยู่เรื่อยๆค่ะเราก็บอกเฮ้ยมันก็ปกติมันก็ต้องมีบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราดูแลมันบ้างอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อีกอย่างเราไม่ต้องไปยึดติดเรื่องนี้มากปล่อยมันธรรมชาติอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้ฉัน มีกี่เส้นวันนี้แก่หรือเปล่าอะไรเงี้ยปล่อยไปตามธรรมชาติอะค่ะเพราะว่ามันไม่มีอะไรจีรังอยู่แล้วอะนะคะก็ สบายๆถ้าใครเขามองว่าเราเหมือนเดิมเลยก็ขอบคุณอะไรอย่างงี้
จริงๆในมุมหนึ่งน้อยใจไหมว่าหน้าเราไม่สามารถจะฉีดนู่นฉีดนี่ได้เพราะด้วยความภูมิแพ้แต่คนอื่นเขาก็สตาร์ฟไว้ให้แบบว่าไม่ต้องมีเส้น
อ่ะบางคนก็พอเลขสี่ต้องไปฉี่ต้องไปจิ้มนู่นจิ้มนี่
แต่อย่างเราเนี่ยฉีดปุ๊บเดี๋ยวมีเอฟเฟกต์อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า
อ๋อ ไม่ ไม่ได้รู้สึก อะไรอะค่ะแค่แบบอ๋อเราก็เหมาะกับทางนี้ก็ดีแล้วอะค่ะ <laughs> ก็ ไม่รู้จะบอกว่าไงอะก็เฉยๆอะ
แสดงว่าหลังจากนี้ไปก็คือจะกลับมารับงานละครไหมหรือว่ายังไงวางแผนยังไงบ้าง
ก็ถ้ามีเรื่องที่เรารู้สึกเหมือนอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าอยากเล่นอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นละครหนักๆนะเพราะจริงๆอะกลับมาอยากเล่นละครสบายๆเราอยากแบบ แรงสุขภาพเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้มัน เอาสุขภาพเป็นที่หนึ่งก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องนี้สุขภาพ
แต่ว่าพอมาลงเรื่องเนี้ยมันถึงบอกว่าถ้าเจอบทที่มัน กระตุ้นความรู้สึกเราอะก็ลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากเล่นแบบไหนบ้างคะบทแบบไหนอยากเล่นแบบไหนบ้างที่อยากเล่น
จริงๆอยากเล่นอะไรที่มันสนุกสนุกอะคนดูไปยิ้มไปหัวเราะไปอะไรเงี้ยแนว comedy โรแมนติกอะไรพวกนี้อยากเล่นอย่างนั้น
ไม่แต่ในมุมกับการผู้จัดเขาจะคาดหวังกับดราม่าต้องเป็นจอยศิริลักษณ์
ใช่ ใช่ค่ะก็โอเคถ้าแบบ ก็ดูว่าถ้าบท
มันมี limit แค่ไหนไหมครับกับการรับบทดราม่าที่รู้สึกว่าไม่ให้กระทบความรู้สึกส่วนตัวเรามากเกินไปจนเราเครียดเหมือนเมื่อก่อนอย่างเงี้ย
มันไม่ได้มีคือพูดตรงๆนะจะเรียกว่าใช้ sense ก็ได้อะค่ะที่พูดมาทั้งหมดอะมันเหมือนกับเรามี sense ของเราเองว่าเมื่ออ่านแล้วเราเห็นตัวเราในนั้นอะละครแต่ละเรื่องที่ได้เล่นมาคือได้เห็นตัวเองในนั้นแล้ว ใช่ค่ะถ้ามันไม่เห็นเราอะ ก็อย่าไปฝืนเล่นก็ต้องบอกเขาไปเลยว่าแบบเรา คงไม่สามารถจริงๆคือขอบคุณที่เขาเห็นว่าเราทำได้แต่ว่าเรารู้แล้วว่าเราไม่เห็นเราในนั้นน่ะมันก็ไปได้ยากคือเราเข้าใจว่าในมุมของนักแสดงอาชีพอะ บทอะไรมันก็ต้องเล่นได้ล่ะแต่ว่าถ้าเขาคาดหวังผลงานที่ดีเท่าที่เราจะเต็มที่ได้เนี่ยมันก็ควรจะเกิดจากเรื่องที่เราอ่านแล้วรู้สึกว่า ใช่ละเรื่องเนี้ยฉันอยากเล่นไม่ว่าบทจะเป็นตัวใดๆก็แล้วแต่อะไรเงี้ยค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ